อย่าเป็นคนที่ใช่ในวันที่ผิดเด็ดขาด รู้ไหมครับว่าในการนำเสนอขายสินค้าเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องรู้ว่าอุณหภูมิของลูกค้าณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงโดยวันนี้ครับเน็ตมีอุณหภูมิของลูกค้ามาให้คุณดูสามแบบด้วยกันนั่นคือ หนึ่ง Cold Audience สอง Warm Audience สาม Hot Audience Cold Audience หรือกลุ่มเป้าหมายที่เขายังไม่รู้จักเราสิ่งที่เราต้องทำอะครับมันคือการที่เราจำเป็นจะต้องนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยให้น่าสนใจมากที่สุดเปรียบเสมือนว่ากลุ่ม Cold Audience เนี่ยเขากำลังต้องการให้เราช่วยแนะนำตัวอยู่ว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างช่วยเขาในเรื่องอะไรบ้างแตกต่างอย่างไรจากคู่แข่งบ้างแล้วถ้าเกิดสนใจซื้อเนี่ยเขาจะไปยัง step ต่อไปครับ ถ้าเป็น warm audience เขาอะครับคือคนที่กำลังสนใจสินค้าของคุณอยู่นะแต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของคุณณตอนนั้นหมายความว่าสิ่งที่เขากำลังต้องการมันน่าจะเป็นเรื่องของข้อเสนอที่ทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับ warm audience เนี่ยแนะนำว่าถ้าไม่มีการนำเสนอที่สนใจมากเพียงพอจริงๆแนะนำให้ใช้ offer เข้ามาช่วยครับ offer คือข้อเสนอที่ลูกค้าเนี่ยยากที่จะปฏิเสธจะสังเกตว่าในการทำการตลาดของแบรนด์ต่างๆจะมีการเผื่อไว้เสมอครับในเรื่องของการลดแลกแจกแถมมันคืออะไรครับมันคือสิ่งที่ช่วยให้การซื้อขายสินค้าเนี่ยมันหล่อลื่นได้มากขึ้นเมื่อก่อนผมเองเคยติดกับครับว่าไม่อยากจะใช้ offer ลดแลกแจกแถมเพราะว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยถ้ามันดีจริงๆมันต้องขายได้สิแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ offer ใส่ข้อเสนอที่น่าสนใจให้กับผู้บริโภคหรือว่าคนที่กำลังจะซื้อของเราอะครับมันเป็นอะไรที่ทำให้หล่อลื่นในการขายมากขึ้นสิ่งที่ลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมากเลยอันนี้คือเรื่องของ warm audience warm audience ในใจเขาตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาคิดอยู่คือเรื่องของฉันสนใจสินค้าของคุณแล้วคุณมีข้อเสนออะไรให้ฉันบ้างล่ะแล้วยอดขายก็จะเกิดขึ้นจริงๆครับ สามคือ hot audience ครับคือคนที่เคยซื้อสินค้าและบริการของคุณไปแล้วแล้วเขาก็ประทับใจสินค้าของคุณด้วยสิ่งที่เขาคิดในใจคืออะไรคือเรื่องของตอนนี้ฉันเชื่อใจคุณแล้วแหละคุณมีอะไรมาเสนอฉันอีกไหมหน้าที่ของผู้ขายคืออะไรครับขายต่อไปอย่าหยุดครับสิ่งที่จะขายจะมีวิธีการก็คือเพิ่มวอลลุ่มคือขายสิ่งเดิมแหละสมมติว่าเป็นสินค้า A ขายซื้อ สอง แถม หนึ่งไหม หรือว่าขายเขาเพิ่มใน offer ที่มันโดนๆเข้าไปอีก หรือถ้าเกิดคุณไม่อยาก offer จริงๆ คุณสามารถนำเสนออย่างน่าสนใจทำให้เขาประทับใจแล้วก็ซื้อสินค้าชิ้นเดิมได้ในปริมาณที่เพิ่มขึ้น หรือ สอง คือคุณสามารถเสนอสินค้าชิ้น B ให้กับคนคนเดิมได้ ถ้าเกิดมันสามารถช่วยคนคนเดิมได้ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบรนด์ Amway ละกันนะครับ จะสังเกตว่า Amway เนี่ยเขาจะมีสินค้าที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได โดยที่ให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจในขั้นบันไดแรกก่อน จะสังเกตว่าเราเคยซื้อยาสีฟันของ Amway ใช่ไหมครับ Amway เนี่ยก็จะมียาสีฟันที่ราคาไม่ไม่แพงมากเท่าไหร่ เราสามารถจับต้องได้ซื้อได้ประทับใจมากๆเลย ทุกครั้งที่เราใช้ยาสีฟันของ Amway เราประทับใจ เวลาใช้แล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ สิ่งที่ Hot Audience คิดก็เหมือนเหมือนกันครับ คือเรารู้สึกประทับใจในแบรนด์นี้ แล้วบันไดถัดไปครับ หน้าที่ของผู้ขายคือเสนอสินค้าชิ้นอื่นให้กับเขา อาจจะเป็นสินค้าที่ราคาสูงขึ้นมา แต่มันจะขายง่ายขึ้นมากๆเลย เพราะว่าเขาประทับใจสินค้าที่เขาซื้อในครั้งแรกแล้ว เขาเชื่อว่าสินค้าที่กำลังเสนอให้อยู่ในต่อๆไปเนี่ยมันต้องดีสำหรับเขาคุ้มค่าสำหรับเขาแน่ๆ นี่คือการเล่นกับ Hot Audience ครับ คุยกับ Cold Audience ให้ใช้การนำเสนอที่น่าสนใจนำเสนอจุดต่างจุดเด่นของคุณออกมาให้ได้ทำให้เขาสนใจให้ได้ คุยกับ Warm Audience คือทำให้เขารับข้อเสนอของคุณให้ได้ ไม่ว่าจะใช้การนำเสนอที่น่าสนใจ หรือว่าการเสนอ offer ที่ทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้ คุยกับ Hot Audience ด้วยเรื่องของสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอีก ขายเขาเพิ่มซ้ำเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่บางครั้งเราอาจจะหลงลืมในการนำเสนอลูกค้าไป บางครั้งเอาโปรโมชั่นโดนๆไปให้คนที่ยังไม่ต้องการนะครับ เขาอาจจะยังไม่ได้เห็นมูลค่าของสินค้าตรงนั้นนะครับ แนะนำว่าพยายามดูอุณหภูมิของลูกค้าณปัจจุบันให้ดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเป็นคนที่ใช่ในวันที่ผิดเด็ดขาด หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ